สวัสดีครับผม มาพี่น้องมื้อนี้พาเพิ่นพามาหาเห็ดผึ้งแต่เฮามาหาเห็ดเพาะครับ อยู่โคกหนองบัวแดงเลยครับทั้งหนองบัวแดงไปบ้านต่อตั้งนี่แหละครับเฮาก็บ่เคยมาเที่ยวดอกครั้งแรกในชีวิต มาโคกนี่ก็ได้ มาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดเพาะกันบ่นะ
ออกไหม
เห็ดเพาะซุมนี้ออกใหม่ครับนะ ฝนสะเมื่อคืนหน้าที่ฝนที่ตกเมื่อคืนนี่แหละครับ เป็นเห็ดเพาะ อ่อนอยู่ครับ เนี่ยอันนึงอยู่นั่นนะเดี๋ยวไปที่พี่ก็เห็น ร้อยเห็ดร้อย
อืม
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 อ่อนดีดี
อืมบ่แห้งเลย
บ่แต่บ่แก่ดอกเบิ่งสภาพเห็ดแล้ว
หยิกเบิ่ง
มีอีก โอ้ พี่อีก มาลงทั้ง พี่น้องซอยมาฮอดหม่องลงโคกลงป่ามาทุกที่รถบ่ลงโคกดอกแต่เฮามา เรื่อยๆนะเฮาบ่ฮู้จักโคกเนาะครับบ่เคยมาเทื่อ เนี่ย เป็นเห็ดอ่อนอยู่ครับ แต่พวกเพิ่นไปหาเห็ดเพิ่งกันละ พ้ออีกแล้วพี่น้อง ใกล้ๆกัน สองไข่นี่อีก โอ้นี่อยากส่งอยากแก่เนี่ย <laughs> นี่เนี่ยมันนิดอีกอะ
ปนกันเนาะ
มีอ่อนมีแก่ผสมกันแหละขัวกิน อืมอันนี้กำลังโผล่ดินครับ นี่ เบิ่ง อ่อนอยู่ครับ อืม นี่อีก เขาไปหาเห็ดผึ้งเจ้าของมาหาเห็ดเพาะ อืม อืม นี่บ่ทันแก่หรอกครับอ่อนอยู่ อืม สองสามดอกครับ โอ้หม่องโคกนี่เพิ่นก็เคลียร์คักคือกันครับ เรื่องแดกก็ดีกันแหละ สามอัน อุ้ยอันนี้อ่อนแท้ครับบัดนี้ อ่อนแท้รับประกันเรื่องอ่อนเลย ขาว ใส่แก้วเลย อ่อนอ่อน อ่อนอ่อนโอ้ยโอ้ยอีก สามอัน อ่อนอยู่ สอง นี่สองอัน อีกหมู่หนึ่งครับ เห็ดอ่อนๆขาวๆเลย เอ้าดอกนี้แมง โอ้ยุงไหม มันกินยากันยุงที่นี่ เอาฝงมา
บ่แม่นติ
ไป โอ้ยไป หมุนอยู่มีบ่ นี่เดี๋ยวเขาละ ร้อย เห็ดร้อยเห็ดร้อย สองอัน อืมโอ้อ่อนดีครับเนี่ยดอกขาวจุนพุ่นเลย อืม โอ้นี่เก็บแกเนี่ย ดอกนี้พี่ โอ้ยอีกบ่เห็น ตาบ่ดี ตากาย ร้อยอ่อนๆเลยครับเนี่ย ทางโคตรอ่อนเลยนะเนี่ย เนี่ย อืม ขาวจนพุนเลยโอ้ แต่แกงแซ่บครับ อืม อืม โอ้ ผงผักเลย แทบบ่ได้เคลียร์เลยครับมื้อนี้เห็ด ร้อย
มันอ่อนอยู่เห็ด
อืมโอ้มันคุยนี่ อือหือ
มันเหือนี่ไหลไปแล้วนะ
พี่อีกพี่อีก อืม บ่หลุบ อืม เห็ดอ่อนดีไหม
เกิดไว้ยังบ่ใหญ่เท่าใดอยู่
อืม อ่อน
ร้านจอดร้านค้าใหญ่มันก็เลยบ่ได้ซื้อ
ยุงก็หลายหลายพี่น้องเลย
แต่
แตกยาวๆอยู่
เขา
อืมอีกสองอัน
ที่รถมาอยู่
แตก แตก อืมเบิ่งรุ่นเบิ่งขวยนี่นะพี่น้อง มีกี่อันรุ่นมึงเนาะ สองสาม โอ้มีสามอัน เบิ่ง มูนี่เห็ดแห้งครับเห็ดแก่ เห็ดเฒ่า รุ่นนี้ไปคั่ว แกะเปียกคั่วอย่างเดียว คั่ว <laughs> โอ้ รุ่นนี้เฒ่าครับเฒ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ มาเบิ่งหม้องนี้ อุ้ย ยุงกัดขา โอ้ย มาที่ขวยไงโอ้ย พลาดแล้ว อ่อนอยู่ครับ เอา สามขั้น นี่พอกลางๆเลยเนี่ย บุแก่คักบุอ่อนคัก พอดีๆพอออกม่วงๆนั่นนะ
ขาวด้วยเนี่ย
กับบุเชิงอ่อนแต่บุเชิงแก่ อ่อนๆเลยนะครับ ขาว อ่อนเลย แก่ แก่อยู่ครับเนี่ย แต่เขาแยกอยู่เลยครับ แยกเป็นถุงอยู่ อยากห่างแน่ครับเห็ดก็ได้ ไม่ค่อยเห็นเห็ด พ่อหมูอันสองอัน มาพี่น้องมันนะมามาเว้ยมาหอดรถแล้วครับพี่น้อง เห็ดมันที่เป็นแต่เห็ดแก่หลายเนาะครับมันเห็ด เห็ดมันแก่หลายเขาก็เสาหานะครับที่ โค้งอวยกับบ้านนะครับบัดนะนี่รถเขาก็อยู่ข้างหน้านี่ครับเป็นสลาวัดเนาะครับ นี่พ่อสามดอกยางมาหอดรถพอดีสำหรับคลิปนี้เนาะครับเขาก็มาพี่ พิกัดของเขาบ้านอหย่างก็ละบ้านต่อตั้งเถอะครับบ่เคยมาเที่ยวดอกครับโค้งนี้ก็ได้ บอกเพิ่นบอกมาเขาก็มาเบิ่งเศร้าๆเนาะครับเนาะครับเที่ยวบ้าน มันมีซั่นว่าแต่ก็บ่มีหรอกครับคนมันหลายส่วนหลายเพิ่นสิหาเห็ดเผิ้งกันเขาก็มาหาเห็ดเผาะ มาตามเพิ่นบอกแล้วครับก็ถือได้ ขวหน่อยนึงอยู่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่ฝากน้องเท่านี้แหละครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องทิดชัยนะครับ ท้ายนี้ผมมีอย่างนึงพี่น้องขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮง ลำลำรวยๆสุผู้สุคนครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมหน้าอีเมนเห็นแล้วงกแล้วครับบัดน่ะ สวัสดีครับ กลับบ้านเฮาละ